สามารถหลุดออกจากการเกิดได้เลยครับ มันดับไม่จริงครับ มันเล็กมากมันแทนที่มันจะหายไปมันไม่หายเหมือนกับควันบุหรี่อะครับเวลาไปใครมาสูบบุหรี่หรือลุงสูบบุหรี่ หรือเฮิร์บอะครับ สูบยาเนี่ยเสร็จปุ๊บควันหายอย่านึกว่ามันหมดไปมันไม่ได้หมดนะครับ มันเล็กกว่าของเล็กมันเล็กกว่าปลายเข็มมันเล็กกว่าของเล็ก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  มันไม่หมดไปครับ ถามว่าถ้าทำหมดไปได้ไงมันหมดไปจะต้องใช้ ใช้ค่าคงที่ แล้วค่าคงที่ในขณะการใช้เนี่ยระดับของออโต้ธรรมดาเนี่ยครับ แต่ล่าสุดนะครับมันทำให้ high speed turbojet บวกความไวแสง สามพัน ล้านปีแสงหรือ เกิดขึ้น ดับไปเวลาเท่ากับศูนย์คือ double auto เพราะอะไรครับเพราะการเข้า auto ไม่มีสิทธิ์โสดาบันก็ยังไม่ได้ครับ รู้ได้เข้าใจได้แต่คนที่จะดับได้ต้องพุทธะหรือพระอรหันต์ลุง
ต้องพุทธะ
นะครับ ชัดเจนพอพุทธะพาออกพระอรหันต์ถึงทำได้ใช่ไหมลุง
เอ่อ อรหันต์เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พุทธะร้อย
โอ้โหยังขนาดอรหันต์ยังไม่พ้นอีกเหรอครับ
ก็ไม่รู้ถ้าพูดคำถ้าถามเมื่อกี้เนี่ยก็ต้องตอบอย่างนั้น
อ่าแล้วอย่างนั้นก็แสดงว่าไม่หลุดพ้นนี่ครับ
เออทั้งหมดก็หลุดพ้นแล้วแต่ในเรื่องเรื่องของภาคแมคโครอยู่ใน
ถ้า
มหาจักรวาลแสนกว่าจักรวาล อยู่อรหันต์อยู่แค่เก้าสิบล้านล้าน ทั้งหมดมันมันได้หมดแล้วแหละตั้งแต่ศูนย์ตั้งแต่หนึ่ง
หลุดพ้นแล้วการเป็นไหวหรือยังครับพระอรหันต์เนี่ย
หลุดแล้ว
ถ้าหลุดแล้วก็ร้อยสิครับลุง ไม่ได้เหรอ
ถ้าเทียบกับ พุทธะ
ไม่ยกพุทธะเลยเพราะพุทธะผมก็เหมือนผมเทียบลุงอะว่าลุงไม่ถูกจัดอยู่ในประเภทของ ของการมีอะ
อืม งั้นก็แปลว่าถ้างั้นก็
หลุดแล้วครับ
หลุดหมดแล้ว
ครับ
ท่านหลุด
เห็นไหมเนี่ยวิธีการเช็คครับ ไม่ต้องไปนั่งสมาธิไม่ต้องไปเช็คกับใครก็ถามข้างๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็ไม่ยอมด้วยทีเดมก็ไม่ยอมด้วยไม่ใช่คือ พวกโอโลมปฏิโลมอ่ะอ้าปากหวอฟังก็ไม่ทันคิดก็ไม่คิดก็ไม่เข้ารู้ก็ไม่ได้แล้วจะบอกว่าเข้าใจได้ไงดูเวลาทีดีเอ็มสวนดิ เนี่ยนะครับคือคุยกันอย่างนี้ครับก็อยากจะคุยกับหน้าจอ face to face ที่ทุกคนสามารถขึ้นจอได้จะได้เจาะเกราะได้ โอเคนะ เมื่อ เอฟ เอฟ คือตุ๊บตับไม่ต้องยุ่งกับมันครับเพราะอะไรครับมัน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 ยังไงอ่ะมันทำงานตามค่าคงที่ แต่ที่มันทำงานลำบากเพราะเพราะมันมีมันมีอะไรครับ มันมีที่ผมบอกคือมันมี เอส พี ดี เป็นตัวกลั้นกลางตรงนี้อยู่ตรงไหนมากที่สุด ไม่อยากจะไปใช้คำพวกนั้น เอาว่าคำว่าใจแล้วกันนะ นึกคิดนี่แหละ เพราะว่าจะไม่พูดถึงคำว่ากายเพราะว่าต้องการสงวนคำว่ากายเนี่ยเป็นภาษาใหม่ความหมายใหม่ไม่ใช่ภาษาใหม่ ความหมายของกายคือครสครับ ความหมายของกายคือครส ความหมายของใจ คือนอนคอนนี่แหละ ความหมายของที่บอกว่าจิตสกปรกก็คือบอทนี่แหละครับแต่ต้องเห็นความสว่างในบอทนะ เห็นไหมครับ รวมความถ้าถามว่าจัดการเนาะถ้าจะจัดการตัวที่มันเป็นอุปสรรคตัวกลางจริงๆแล้วการจัดการเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าไปทำความสะอาดก็สำหรับเจียนก็ก็คือ ของสองสิ่งตอนนี้เรามีปัญหาในบ้านเมืองเราครับมีปัญหาอยู่กับว่า ตัวพืชที่เป็นพืชที่เป็นยาเนี่ยครับ ไปมองคนละมุมเวลาพูดสองมุมในที่เดียวกันน่ะคนที่มีปัญญาระดับสามเท่านั้นนะครับระดับดวงตาที่สามจึงจะสามารถของสองสิ่งในที่เดียวกันได้ เพราะถ้าไปบอกว่าไม่ดีปุ๊บฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่ามันดี เห็นไหม นั่นแหละครับจึงเกิดการโต้แย้งหักล้างกันไม่จบไม่สิ้นลองมาฟังซิว่าสำหรับลุงแล้วยังไงครับลุงพืชเป็นยาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นกัญชาเนี่ย ลุงมองยังไงครับ
เอ่อสำหรับตรงนี้พืชจริงๆมันก็เป็นยามาตั้ง นานโขแล้วล่ะนะ เป็นยารักษาตัวเรานะ
ครับ
มันนานโขแล้วล่ะ ตอนหลังๆพอเวลาวิทยาศาสตร์เข้ามา มันก็มาจำแนก พอจำแนกไปก็ อันนั้นอยู่ในเกณฑ์ พูดว่าไง เสพติด
ครับ
อีกอันนึงก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ขับกล่อม
ครับ
ขับกล่อมความรู้สึกนึกคิด
ครับ
ขับกล่อมอารมณ์ เอาตรงไหนดีเนี่ย แต่สำหรับคนที่เขาเสพด้านนี้นะ กัญชากับใบอะไรอีกอันหนึ่งที่ภาคใต้
กระท่อม
กลุ่มนี้เวลาเขาทำงานนะรู้ไหม เขาจะทำงานสู้แดดมาก อ่า แปลว่าแดดร้อนเนี่ย ไม่วิตกอกกระเพื่อมเลย
ครับ
คล้ายๆกับว่าเขาปรับตัวเข้ากับความร้อนได้อย่างลงตัว เหมือนกับว่าทำแล้วไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยประมาณนั้นนะครับถ้าหากว่าเขาได้ เสพพืชประเภทนี้เข้าไป
ครับ
ทีนี้การเสพมันก็กรรมมีกรรมวิธี แต่ถ้าหากว่าใส่หม้อแกงธรรมดานี่เอง ใช่ไหมฮะมันก็ ซึมเข้ามาทีละน้อยนี่เองอย่าไปทำอย่างอื่น ไม่รู้นะส่วนตัวเนี่ย ใส่ ต้มปูต้มปลาพวกนี้ มันจะทำให้ อาหารมื้อนี้ รู้กันว่ากลมกล่อมมันจะไปในรูปแบบธรรมชาติแค่นี้เองฮะไม่ต้องไป แปรรูป นะฮะไปทางด้านอื่นนี่คือที่บอกว่าพืชปัญญา
โอเค
ครับ
ตามนี้เนาะอ่าแล้วดูทีเดียมนะครับเวลาแปลแปลจากลุงมานะครับ เขาเรียกตามตาม ตามตามมาดูนะครับ มันเป็น สรรพคุณทางพืชครับ ใบไม้เป็นยา เห็นไหมครับยายายาถามว่าสรรพคุณทางพืชตรงนี้มันไปทำให้กลไก กึ่ง automatic หยุดทำงานครับ พอมันสั่งการให้หยุดทำงานถ้าทางของเรามันแปลว่าอะไรตอบครับ มันทำให้กลไกกึ่ง automatic หยุดทำงาน เชิญครับมั่วขอให้มั่วนะมั่วนะครับเชิญ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สิบ เก้าขอบคุณสำหรับกดใจครับ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง มันทำให้ อีกนิดนึงครับ โอเคครับ แค่นี้ผมก็รู้แล้วว่าแม่นุ้ยอ่ะ ไม่ธรรมดา มันทำให้ ตัดระบบเข้าสู่ค่าคงที่ครับ คือทำให้หลับนั่นเองครับ สรรพคุณทางนี้มันตัดสำหรับผู้ที่เจ็บปวดมึนงงเบลอชาไงครับ มันตัดระบบ แต่พอตัดระบบเสร็จปุ๊บให้หลับ ตัดให้หลับใช่ไหมครับ พอหลับเสร็จปุ๊บ ส่วนที่มันเป็นสรรพคุณตามมา อีกข้างหนึ่ง สำหรับคนที่ ที่ปกตินะครับเมื่อกี้คนป่วยนะ แต่ถ้าเป็นสำหรับคนปกติคำถามอยู่ว่ามันไปทำอะไรที่ตอบมาแล้วเหมือนกัน ตอบมาแล้วนะครับว่าเบลอ เอ่อเป๋มึน คำถามว่ามันไปทำที่ท่านเขียนมานั่นแหละมันไปทำที่จุดไหนครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สิบ เก้า ครับมันไปทำที่บอทครับอาจารย์ ดีมากอาจารย์ นั่นแหละครับ คืออะไรรู้ไหมฮะคือ ยังไม่มีองค์ความรู้ และหรือคนที่มีองค์ความรู้อะครับไม่ได้ถูกยกขึ้นมาให้สร้างความเข้าใจครับ เพราะไม่มีอะไรหรอกครับที่ไม่มีสองด้านมันมีหมดครับสองด้าน ด้านที่หนึ่งเราก็มองว่าเป็นโทษ ด้านที่หนึ่งก็มองว่าเป็นประโยชน์ ด้านที่มองว่าเป็นถูก ว่าหนึ่งมองว่าเป็นผิด เพราะอะไร ก็ถึงบอกไงครับว่าอย่างเช่นที่ผมบอกว่า ผมดันทะลึ่งไปคุยกับคนที่คิดไม่ได้ คิดไม่เข้า คิดไม่เป็น